สวัสดีค่ะ Buablink คนเดิมเพิ่มเติมคือทรงผมรับสงกรานต์ค่ะ เย้ มาด้วยกันถึง 3 ทรงเลยนะคะ ที่รับรองเลยค่ะว่าต่อให้เปียกแค่ไหนก็ยังสวยเป๊ะแน่นอนทั้งทรงบันทรงเปีย เริ่มที่ทรงแรกกันเลยค่ะ เป็นทรงบันน่ารักน่ารักนะคะ แต่บันธรรมดาก็ไม่ใช่ Buablink สิ เราก็จะเพิ่มความน่ารักด้วยเปียลงไปค่ะ แน่นอนสิ่งที่เราต้องใช้นะคะ ก็คือบันโดนัทของเรานั่นเองค่ะจากนั้นนะคะก็มัดหางม้าเลย แล้วก็ใช้นิ้วชี้นะคะ ค่อยๆแบ่งผมลงมาเป็น2ส่วนแบบนี้ค่ะ มัดหางม้าที่ส่วนบนจากนั้นนะคะ ก็ใส่ตัวโดนัทบันของเราลงไป พยายามใช้สีให้มันเข้ากับสีผมของเรานะคะ แล้วก็เอาหนังยางนะครอบทับลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆบิดผมของเราเอามาทวิสต์ติดกับบันนะคะ จากนั้นแบ่งผมข้างล่างออกเป็น2ส่วนค่ะ แล้วก็ถักเปียเลย ถักเป็นเปีย3ธรรมดานี่แหละค่ะ พอสุดปลายแล้วนะคะ ก็มัดด้วยหนังยางค่ะ ได้เปีย2เส้นแล้ว จากนั้นสเต็ปความน่ารักนะคะ ก็คือเราก็จะเอาเปียทางด้านซ้ายนะคะ ตวัดไขว้ทางด้านขวาค่ะ จากนั้นก็ติดกิ๊บดำลงไปเลย แล้วเอาเปียด้านขวามาไขว้ไปด้านซ้ายให้มันเป็นกากบาทแบบนี้เลยค่ะ เพียงเท่านี้บันธรรมดาของเราก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปที่สำคัญโดนน้ำแล้วก็ยังสวยเป๊ะแน่นอน มาถึงทรงที่2กันแล้วค่ะกับ Dutch Braid Ponytail นะคะ ทรงนี้เนี่ยเป็นทรงที่เหมาะแก่การใส่หมวกมากๆ เพราะว่าสงกรานต์ไทยแลนด์นะ ก็ต้องร้อนเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะจ๊ะ เริ่มแรกเลยนะคะโบก็จะหวีผมให้ผมด้านหน้าเนี่ยมาอยู่ที่ข้างหน้าเลยค่ะ เยอะๆแบบนี้เลย แล้วก็หยิบผมขึ้นมา1ช่อค่ะ ใช้2นิ้วแบ่งผมออกเป็น3ส่วน จากนั้นนะคะก็ค่อยๆถักเปียนูนเลยค่ะ ถักมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงบริเวณปลายหางคิ้วของเรานะ จากนั้นนะคะ ก็ถักเป็นเปีย3ธรรมดาลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ สุดปลายแล้วนะคะ ก็มัดด้วยหนังยางเลย จากนั้นผมที่เหลือข้างหลังค่ะ เราก็จะมัดเป็นหางม้า จะหางม้าสูงหางม้าต่ำก็แล้วแต่เลยนะคะ เอาเปียของเรามาพันรอบปิดหนังยางให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็ติดด้วยกิ๊บดำ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะใส่หมวกแบบบัวก็ได้ โยโย่ what's up มาถึงทรงที่3กันแล้วค่ะกับ Colorful Bubble Braid นะคะ ทรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบสีสันสดใสซาบซ่านมากๆเลย เป็นทรงที่น่ารักและคิ้วมากๆค่ะ เพราะว่าข้างหลังของเราเนี่ยนะคะ จะเป็นเปีย Dutch Braid น่ารักน่ารักค่ะ เริ่มจากใช้หวีนะคะ หวีผมให้ไม่เป็นสังกะตังก่อน จากนั้นก็หยิบผมมาช่อหนึ่งนะคะ ที่บริเวณกกหูด้านขวาแล้วก็เริ่มต้นถักเปียนูนเลยค่ะ ถักมาเรื่อยๆเลยจนเก็บผมด้านข้างจนหมดนะคะ ค่อยๆดึงเปียแบบแต่ไม่ต้องดึงเยอะมากนะ เพราะว่าโดนน้ำแล้วมันจะเละนะคะ ให้ดึงให้มันพอใหญ่ขึ้นแต่ไม่ต้องฟูมากค่ะ จากนั้นก็มัดด้วยหนังยางแบบ คัลเลอร์ฟูล ลงมาเป็นปล้องๆแบบนี้เลย แบ่งผมเอาเป็น2ส่วนแล้วก็ตวัดผมกลับเข้าไป ให้มันเป็นทรงเปียบับเบิ้ลค่ะ ซึ่งน่ารักมากจริงๆแบบ cute เวอร์เลย บัวก็ทำเป็น 3-4 ปล้องนะคะ ตามสไตล์ของแต่ละคนเลย จากนั้นเพิ่มความ คัลเลอร์ฟูล ลงไปด้วยการติดกิ๊บดาวค่ะ เฮ้ยแบ๊วมากเลยอ่ะ อันยองสุดๆนะคะ ที่สำคัญมันไม่ละเกะละกะหน้า เวลาโดนน้ำก็สวยเป๊ะค่ะ ก็เสร็จลงไปทั้งหมดแล้วนะคะ ทั้ง3ทรงหวังว่าสาวๆจะชอบกันนะ เป็นทรงที่น่ารักมากๆเลยนะคะ สงกรานต์นี้รับรองเปียกแต่ยังสวยแน่นอนค่ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ที่ช่องของบัวด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย มาสาดน้ำกันเถอะ